มาเร็วกินนมไหม มานมไหมเร็ว
นั่ง
อืม ไอ้หน้าดำ สวัสดีก่อนครับ สวยๆก่อนครับสวยๆเอ้า ไม่จังสั่น กินแบบโบยำเลยเอ้าสวัสดีก่อน ไปกันแล้วเดี๋ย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 ว เอามาพี่เลยเอาพี่เลย มามาพี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย อ้วนขึ้นไงในช่วงนี้คนร้ายเถอะ คนเลยคนเลยบึ้ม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 ตันจือลือข้อตันจือลือ เอาเดี๋ยวภาษาเถอะ ขอมือครับ มือนี่ตีตีด้วยดิมือเร็วเร็วเร็ว ขั้นเอียงกระโดดกระเดียดนะครับ เร็วเร็วเร็ว
เอามันออกไปข้างนอกไปอ่าปัดเอาเนี่ยว่าห้อง
ตีเลยตีสักกันตีสักกันตีสักกันเลยตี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 ตุ๊บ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 ตีตุ๊บโอ้มากัดกูเลยบอก ตีตีสักกัน ตีเข้าคุณนะ กัดกู พูดตีคุณ ตีคุณตีคุณตีคุณ ตีคุณตีคุณตีตีนี่
อืมมาตีช่วยจุ่มออกมาเจ้า
ตีกูเลยวะ ตัวตีกูตี มึงจักโจรมาคุณ
ไปเอามันออกไปแต่กับป้าในพร้อมไปไม่แต่คนมา
อืมไม่ไปละไม่ไปละหนาวทั้งหนาวหนาว มันหนาวดิ มันหนาวดิ อืม โอ้ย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  ไปอยากไปก็เปิดประตูเอง เปิดประตูออกไปเอง น้องมีมึงจะไปอยู่ หืมมึงเป็นไรหนึ่ง ขอนั่งลงก่อนหมอบก่อน คอยก่อน มึงรู้นั่งหนาวหมดแล้ว กระโดดยังไง คือว่าว่าเป็นครับเว้าดูจะค้ำดูโบกโบกโบก แค่ในคลิปเขา เถียงคนเป็น เจ้าคือว่าบ่เป็นจะค้ำ ว่าเกิด บอก เกิด
เออเปลี่ยนวะ
กูก็จังเบาดูเถอะ นั่นแหละเนาะ มาสวบกูเลย ไปนี่ ไปข้างนอกไป เอาข้ามนี่ไปกินข้างนอกไป ไปเลยไปข้างนอกไปเลยไปไปไป อืมไปเปิดประตูไปปิดให้กูแล้วเนี่ย จากมันหนาว
เอามันตกออกไปเพื่อ
มันหนาวดิ
ปิดแน่นๆแล้วมันก็เข้ามาอีกแล้วมันเคลียร์ประตูเปิดนี่
จะสร้างมันแล้ว
บัวปัดขี้ดินออกไปมันไม่ต้องขน
อ้าว